ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคือพระขุนแผนเป็นรูปหล่อขุนแผนครับที่ถือว่ามีเกจิอาจารย์ที่สุดยอดที่สุดของปัตตานีรูปหนึ่งปลุกเสกรุ่นนี้น่าใช้มากครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับคือรูปหล่อพระขุนแผนนะครับของพ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพครับ ทั้งหมดมีสามเนื้อนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทีละเนื้อนะครับมาดูกันว่ารูปลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากเนื้อที่หนึ่งนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองสวยงามครับแล้วก็มีโค้ดด้านหลังด้วยนะครับตรงนี้ครับด้านล่างอุดผงพรายนี่คือเนื้อแรกนะครับแล้วก็จะมาในกล่องสีน้ำเงินครับ เนื้อที่สองครับ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะฮะ ด้านล่างก็อุดผงพรายเช่นกันนะครับมีโค้ดด้านหลังครับมาในกล่องสีแดงนะครับ เนื้อที่สามครับจะออกเป็นเนื้อมันปูนะครับ มี run number นะครับมีโค้ดมีอุดผงพรายเช่นกันครับมาในกล่องสีเหลืองครับ ในเรื่องของรูปหล่อขุนแผนครับมีความเชื่อกันว่าถ้าหากผู้บูชาขุนแผนเนี่ยก็จะได้ทางเรื่องของโชคลาภเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีและที่สำคัญครับเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามชู้สาวอันนี้จะดีมากอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับพระขุนแผนมีทั้งแบบเป็นเนื้อผงนะฮะและแบบเป็นรูปหล่อซึ่งรูปหล่อเนี่ยจะหาค่อนข้างยากนะครับปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ที่สุดยอดที่สุดรูปหนึ่งของปัตตานีนะฮะก็คือพ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพครับพ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพเนี่ยในอดีตเนี่ยท่านเนี่ยถือว่าเป็นจอมอาคมนะฮะเป็นหมอรักษาแล้วก็ท่านได้บวชเป็นพระเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านก็คือ หลายต่อหลายครั้งครับที่ท่านได้ทำวัตถุมงคลแจกให้กับทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อทหารนั้นได้รับภัยอันตรายจากระเบิดนะฮะ ทุกคนที่มีวัตถุมงคลของพ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพเนี่ยจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะแม้แต่กระสุนแม้แต่สะเก็ดระเบิดเนี่ยคือไม่ได้ระคายผิวกันเลยทีเดียวอันนี้เป็นประสบการณ์ที่คนพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอิสลามนะฮะหรือว่าเป็นชาวพุทธนะฮะก็ยังได้ยินชื่อเสียงเรียงนามนี้นะครับแล้วก็ยังมีอิสลามบางบางบ้านนะฮะได้มาขอวัตถุมงคลเนี่ยไปเก็บไว้ที่บ้านก็มีเช่นกันซึ่งถือว่าท่านเนี่ยเป็นเกจิอาจารย์สายปัตตานีเนี่ยถือว่าสุดยอดของปัตตานีรูปหนึ่งเลยทีเดียวมีลักษณะสวยงามครับเดี๋ยวเราจะมาดูโค้ดนะฮะแล้วก็เนื้อหามวลสารของเขากันนะฮะโอเคเราเริ่มกันเลยครับเรามาซูมกันฮะท่านจะเห็นด้านหลังนะครับมีโค้ดตอกเห็นไหมครับตรงนี้ฮะ ตรงที่ฐานแล้วก็จะมีรันหมายเลขนะครับตรงนี้ เรามาดูรูปร่างหน้าตาของพระขุนแผนกัน มีความคมชัดนะครับ แล้วก็ด้านใต้ฮะจะอุดผงพรายนะครับแล้วก็ยัดเป็นตัวนะ ผงพรายนี่ก็คงไม่ต้องอธิบายนะว่าเป็นผงอะไรนะ เมตตามหานิยมเนี่ยสุดๆแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกเนื้อกันครับ นี่ครับ นี่โค้ดด้านหลังครับ แล้วก็มี run number ครับ หกสามแปดนะฮะ และมีผงพรายครับผงพรายเนี่ยก็จะอาจจะได้มาจากเถ้ากระดูกนะฮะอาจจะได้มาจากผงดินเจ็ดป่าช้านะครับหรือกระดูกเมนเชิงตะกอนอะไรพวกนี้ฮะ ไม่อันตรายครับ ผงพรายเต็มๆฮะรุ่นนี้ เอาเรามาดูอีกเนื้อกันครับ มาดูอีกเนื้อฮะเป็นกระไหลเงินครับ มีโค้ดตำแหน่งเดียวกันครับ นี่ครับ แล้วก็มีรันหมายเลขนะครับ run number ตรงนี้ฮะ เนื้อผงพรายเช่นกันครับที่มีการอุดนะครับ นี่ แล้วก็เต็มไปด้วยว่านนะครับ ในความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผงพรายเนี่ยจะเชื่อกันว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณปกปักรักษาผู้บูชาอย่างดีเลยนะฮะสังเกตได้จากพระผงพรายกุมารทองของหลวงปู่ทิมนะฮะสังเกตได้จากพระผงพรายกุมารทองหลวงพ่อเต๋ สังเกตได้จากพระหลวงพ่อฮกวัดท่าข้ามครับสังเกตได้จากกุมารทองหลวงปู่แย้มสังเกตได้จากกุมารทองรุ่นอื่นๆที่ใช้ผงพรายฮะตรงนี้ก็จะมีดวงจิตดวงวิญญาณครับติดตามมานะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย สำหรับท่านที่สนใจนะครับเช่าบูชาขุนแผนรุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ